ยื่นคำขาดหย่าสามี รวยพันล้านก็ไม่เอา เปิดชีวิตรักนุ้ย สุจิรา หวนคืนรังทำหน้าที่แม่ เต็มใจให้สามีมีบ้านน้อย ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ คุณแม่ลูกสอง นุ้ย สุจิรา อรุณพิพัฒน์ นักแสดงพิธีกรชื่อดังวัย 40 ปี ซึ่งเจ้าตัวได้แต่งงานไปกับสามีหนุ่มที่ชื่อว่า ปอนด์ ชยพล หลีระพันธ์ และมีลูกสาวลูกชายด้วยกันชื่อว่า น้องรดา น้องรพี เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หน้าตาดียกบ้าน นอกจากนี้นุ้ยและสามีของเธอก็ยังได้เปิดโรงเรียนด้านการสอนภาษาต่างประเทศ โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสกูล ตั้งอยู่บนถนนปทุมธานีรังสิต ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี และเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักมาก โดยที่ผ่านมานุ้ย สุจิราและสามี มักจะมีภาพน่ารักของครอบครัวมาให้ชมเสมอ แต่น้อยคนที่จะรู้ว่ากว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ นุ้ย สุจิราเคยพบกับมรสุมชีวิตคู่ จนเคยเป็นฝ่ายขอหย่าสามีมาแล้ว พอลูกคนแรกเกิด เราอยากให้ในสิ่งที่ดีที่สุดกับลูก ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรหรือเป็นอะไรทั้งนั้น มีวันหนึ่งปอนอึ้งมาก ที่เห็นนุ้ยไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวอุ้มลูก อยู่ดีๆ เราก็กลัวจะเลี้ยงลูกไม่ได้ กังวลทุกอย่าง ลูกคนแรกเราตั้งใจจะเลี้ยงเอง ซักผ้ารีดผ้าให้ลูกเอง เราคาดหวังว่าปอนจะช่วยเราได้ แต่ปอนทำไม่ได้ กลายเป็นความคาดหวังกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเราแบกอะไรไว้ ถ้าคู่ครองเราไม่รู้ หรือการแสดงออกไม่ถูกใจเรา เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว ที่เรากลับมาได้ พอนุ้ยไปถ่ายรายการแล้วไปเจอน้องคนหนึ่ง ที่พ่อแม่เขาแยกทางกัน เราเลยถามน้องว่าอยากได้อะไรกลับมามากที่สุด ในวันที่พ่อแม่แยกกันแล้ว น้องก็บอกหนูอยากให้พ่อแม่พาหนูไปเที่ยวเหมือนวันนั้น อยากให้วันนั้นมันกลับมา นุ้ยเลยคิดได้ว่าเรานึกถึงแต่ตัวเอง เราคิดว่าเราหวังดีต่อลูก ลูกเราอยากได้พ่อกับแม่ เราเลยบอกตัวเองว่าให้สุจิรากลับมา แล้วไปจูงมือชยพลมา เราต้องหาทางออก ซึ่งนุ้ยโชคดีมากที่เลือกปอน ถ้าวันนั้นเป็นคนอื่นเขาไปแล้ว แต่ปอนบอกกับนุ้ยว่าไม่ได้ นุ้ย เราต้องจับมือไปด้วยกัน เรามาลองกันสักตั้งหนึ่ง ในเมื่อปอนไม่ยอมแพ้ นุ้ยก็ไม่ยอมแพ้